สวัสดี ผมชื่อเปอร์ และนี่เพื่อนคู่ใจของผม ไอ้เจ้าเฮง สุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ผสม มันชอบเล่นแรงๆกับผม บ้าพลังดี ที่บ้านผมเลี้ยงแบบปล่อยอะนะ ก็แน่นอนแหละ มันต้องมีเห็บหมัดอยู่แล้ว ดูสิ ตัวเบ้อเร่อเลย แบบเนี้ยมันต้องขยี้ ขยี้ ขยี้ หนวด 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 ถู ถู ถูให้ราบคาบไปเลย ผมมีตัวช่วยเป็นแชมพู BEARING สูตรกำจัดเห็บหมัดขวดนี้เลย เขาว่ากันว่ามีฤทธิ์กำจัดเห็บหมัดแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วยนะ เลยลองเอามาใช้ดู ตอนแรกเนี่ยคิดว่ากลิ่นมันต้องเป็นยาแรงๆแน่ๆ แต่พอลองมาใช้จริงแล้วเนี่ยกลิ่นหอมฟองนุ่มอยู่นะ เอ้ย อยู่นิ่งๆหน่อยสิ เปียกไปหมดแล้วเนี่ย ผมก็ถูๆนวดๆไปทั้งตัวเลยนะครับ เอาให้พวกเห็บหมัดเนี่ยมันไม่มีที่อยู่ไปเลย เวลาล้างน้ำออกเนี่ยครับ พวกฟองแชมพูที่น้องเผลอเลียเข้าไปอ่ะไม่เป็นอันตรายนะครับ หายห่วงได้เลย ไหนมาเช็ดตัวเป่าขนดีๆสิ โอ้ย บาพลังกว่าเดิมอีก สงสัยสบายตัวแล้วสินะ ไหนมาลองดูซิว่ากำจัดได้จริงไหม เฮ้ย นิ่งคาที่เลยทุกคน ก็ถือว่าได้กำจัดแล้วก็ปกป้องไปพร้อมๆกันนะ เดี๋ยวจะหาเวลามาอาบให้อีกนะไอ้เจ้าเฮง ส่วนใครอยากมีตัวช่วยในการกำจัดเห็บหมัด กดที่ตะกร้าได้เลยนะครับ บ๊ายบาย